หาใก้ ตึงลุงตึงหลาน ใจ๊หาติ๊กๆ ไหนว่าหานั่งสบายๆ เบื่อ
โอ้ ผมว่าโคกก็มีนี่กะ ข้างหลังนี่กะ
มันไม่จ้าใหญ่ อ๋อ ต๋ามเฮีย
เอานี่ก็ได้ลุงชัย มาเป็น
แล้วแกนโคกบ้านโซ่ไง เหี่ยวเนี่ย มาต๋ามมาไอ้เสม
เออ มันเอาซื้อไหนๆ ก็ซื้อมาแล้ว
เออ
วันนั้นก็เอาตังค์
นี่กะ
มันดังลุงชัย มันบ่ม่วนหู ถ้าเฮาเอาอันนี้น่ะ
แล้วมันต๋ามได้อย่างใด
ได้อีกอะลุงชัย
เอาไว้
มันบ่ใจ้กะหา แม่นกู้กั๋นว่าลุงชัยบ่า
มันแม่นหาโป้อย่าง โคกอันมาเละไปเล่นตี้พ่อแกนมานะ อันตะแมท
เอาพ่ออยู่ ใจ้เนาะ เอา
ได้
วันนี้จะมาทำเมนูแกงผักเชียงดาครับ
ครับผม วันนี้ผมและลุงชัยนะครับ จะมาทำเมนูแกงผักเชียงดาครับ ใส่ป๋าแห้ง
ครับ
ครับผม นี่เลยครับ ช่วงครัวหัวร้อน โดยเชฟกระทะหรู อ้ายเสมและลุงชัยครับผม
ครับ
เดี๋ยวเฮามาดูวิธีการทำกันเลย ส่วนวันนี้ตัวเล็กจะเป็นผู้ช่วยของอ้ายเสมและลุงชัยตวยครับ
ครับ
โอเคไหม เป็นผู้ช่วยไหมครับ
ครับ
โอเค เริ่มลงมือทำกันเลยครับผมอะจืบ
ครับ
เสมครับ อันนี้ใช่หอมบั่วไหมครับ
อันไหนครับ
อันเนี้ยนี่ แล้วภาษาไทยมันว่าอะไรครับ
อ๋อ ภาคกลางเขาเรียกว่าหอมแดง ภาคเหนือเขาเรียกว่าหอมบั่วครับ ครับผม นี่อย่างเช่นอันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าภาคกลาง ไทยกลางเขาเรียกว่า
มะเขือเทศ
มะเขือเทศครับ ภาษาเหนือ คนเหนือเขาเรียกว่ามะเขือส้มครับ เข้าใจไหมครับ ถ้าอย่างนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าภาคกลางเขาเรียกว่าเด็กๆ ภาคเหนือเขาเรียกว่าละอ่อนครับ
กำเมือง
เออ ภาษากำเมืองเขาเรียกว่าละอ่อนครับ โอเคไหม อยากรู้อะไรอีกครับ
พี่เปาฟังออกทุกเรื่อง เพราะว่าพี่เปาเป็นคนไทย
โอเคครับผม แล้ววันนี้จะมาช่วยลุงเสมทำกับข้าวไหมครับ
ครับ
โอเค กินข้าวให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันนะ ครับ
อ๋อ ล้างมาละ
อ๋อ โอ้โห โอเค วันนี้นี่จะหื้อลุงชัยกิ๋นแบบอร็ดอร่อยโดยบ่ต้องออกแฮงแม้แต่น้อยเดียว วันนี้ผมจะโชว์ฝีมือเนาะ กับเปาเปา เปาเปาเปิ้นจะจ้วย จะเป๋นคนเสิร์ฟ หรือว่าจ้วยทำเมนูแต่ละอย่างและละอย่างเนี่ย เนาะ ลุงชัยสบายเลย เอานี่ไปล้างหื้อผมกำ เดี๋ยวก๊อกน้ำ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวจะได้กิ๋นแบบลำๆ อร็ดอร่อย วันนี้ผมจะลงมือทำหื้อลุงชัยคนเดียวเลย
ไม่ใช่ครับ อ้าว เอามะเขือส้มไปล้างหน่อยครับ
อ๋อ เอามะเขือส้มลุงชัยมานี่ก่อน เดี๋ยวยังไม่หมด เอามะเขือส้มไปล้างก่อน ครับผม ครับผม โอเค เป็นพี่เปาวันนี้ช่วยลุงเสมทำ โอเคเนาะ โอเค โอเค ช่วยกันอย่างนี้เยี่ยมมากเลยครับผม เออ เยี่ยมมากเลยครับ
ไปเอาเห็ดไปล้างด้วยครับ
โอเค โอ้โห ตาชัยอีกแล้วเหรอ โอ้โห เอา ตาชัยยิ้มหน่อยสิ ตาชัยไม่ยิ้มเลย
ถ้าพูดแข้ง
โอ้ เยี่ยมมากเลยลุงชัย สุดยอดเลย
เสม ทิ้งหญ้าจ้างแน่นะ มาเสียของแน่นะบ่าว
โอ้ อันนี้ใผครับ เสมนะครับ และนี่ใผครับ ผู้จ้วยของเสมเองนะครับ ผมก็ต้องเยียะได้กะครับ อันนี้ไปยากอย่างนั้นเนี่ย หม้อแกงผักแมงดาเนี่ย มันไปยากอะหยังครับ เฮาก็แค่ใส่ ใส่ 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 ใส่เสร็จ เฮาเด็ดเอาใบ เด็ด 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 ตำเอาก้าน้ำมัน
ได้ยินว่าแก๋งจ้าง เปิ้นกิ๋นก้าใบมันน่ะ
ใจ้ เปิ้นก็คั้นเอาก้าน้ำมันแล้วนะ
ควายตี้กิ๋นน้ำกะ เปิ้นก็กิ๋นผักกะ เออ
เอาหัวเราะอะไร
ตาชัยเอาผักไปล้างด้วย
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ยังไม่หมดเลย โอ้โห วันนี้ตาชัยขยันจังเลยนะ โอ้โห วันนี้ตาชัยเก่งเลย เอา ตาชัยอยู่ไหน มาผักไปล้างด้วย
หาใก้ ตึงลุงตึงหลาน ใจ๊หาติ๊กๆ ไหนว่าหานั่งสบายๆ เบื่อ
โอ้ย เห็ดงามแต๊งามว่าเอ้ย
อ๋อ
เอ้ย
แล้วน้ำพริกยังบ่ตำ
ฮะ น้ำพริก ก็ใจ๋นี่ใค่ตำตั้งมาง่ายละกะลุงชัย แต่ผมลงไปมันลงยาก ขอไปเอากำครกไป ไปเอาครกมาให้กำ ไปเถอะ
ได้ห้ามละ
มันไปเป๋นอย่างลุงชัย
โอ้ย
โอ้ ผมว่าครกก็มีนี่กะ ข้างหลังนี่กะ
มันไปจ้าใหญ่ อ๋อ ต๋ามเหีย
เอานี่ก็ได้ลุงชัย มันเป๋น
นั่นแก่นครกบ้านโป้ไง นี่เอาเนี่ย มาต๋ามมาไอ้เสม
เออ มันเอาซื้อไหนๆ ก็ซื้อมาแล้ว
เออ
วันนั้นก็เอาตังค์
นี่กะ
มันดังลุงชัย มันบ่ม่วนหู ถ้าเฮาเอาอันนี้นะ
แล้วมันต๋ามได้อย่างใด
ได้อีกอะลุงชัย มา มันเป๋นก๋าน เฮาลองผ่อ
โอ้ เมา เอานี่
มันบ่บาลานซ์กั๋น
เออ อันเนี้ยมันบ่บาลานซ์กั๋น
อ๋อ
เออ
เอาไว้เหรอเนาะ
เออ เอาไว้
มันบ่ใจ้กะ แม่นกู้กั๋นว่าลุงชัยบ่า
มันแม่นหาโป้อย่าง ครกอันมาเล่นไปเล่นตี้ผ่อแก่นมันนะ อันตะแมด
เพราะพ่ออยู่ บ่ใจ้เนาะ เอา
ใจ้
มาเนี่ย เนี่ย
ใจ้เนี่ย
เออ ขอไปดังไฟหื้อกำบ่ได้กะ เดี๋ยวต๋ำน้ำพริก
เออ
เนาะ ขอไปดังไฟหื้อกำได้ก่อ
ไปใจ้ต๋าม หาหิวแล้ว
ผมอยากกิ๋นข้าว
เออ เดี๋ยวหื้อดังเหอะ
มา มันเถิงลุงชัยไปก่อน เอาอะหยังลงก่อนบัดเดี๋ยวเนี่ย เอาหยังลงก่อน
โอ้ ไอ้นาง
มะเขือส้มลงก่อนกะ
ทิ้งเอาลงป่อง นี่เอาหัวบ้าแล้ว หอมเตียม หอมแดง พริก
อ๋อ อ๋อ
มะเขือส้มนี่เปิ้นน่ะปอก
อ๋อ มะเขือส้มนี่เปิ้นเอาปอกเอากะ
บอกแล้วต้ม เข้าใจ๋อ่ะ
เออ หมายความว่า เอาอะหยังใส่ก่อนบ่าเดี่ยวนี้
หอมเตียม หอมบั่ว พริก
หอมเตียม เอาหยังลงก่อนก็ได้ มันบ่ครบหัวกั๋นก้าลุงชัย ไม่จะครบหัวกั๋นก่อ
อาจจะป้อหิงเต๊อะ หิงใส่หยังก็แล้วแต่หิงเต๊อะ ไอ้เสม หื้อไปดังไฟ หื้อรำคาญบู้คิง
โอเค มา โอเค เฮามาเริ่มต๋ำเครื่องแก๋งกั๋นเลยดีกว่าครับ พริกขี้หนูแห้ง หอมแดง หอมเตียม ใส่ลงไปเลยครับ มา ปั้นกันเลยครับ ต๋ำ ป้อ
เสมครับ มาช่วยตำครับ
อะไรนะครับ
มาช่วยตำครับ
อ๋อ ได้เลยครับผม มา จะช่วยลุงเสมตำเหรอ ใส่กระเทียม ใส่พริกลงไป 1 เม็ด กระเทียม
แล้วมันจะแบน
หอมแดง ไหม โอเค
อันนี้มันแข็งสุดเลยนะ มันสามารถแบนได้ด้วยนะ
ได้เลย ค่อยๆ ตำนะ โอเค ละเอียดหรือยัง ละเอียดแล้ว มาได้ละ ละเอียดหรือยัง ยัง อ้าว ยังเหรอ อุ๊ย นึกว่าได้แล้วนะเนี่ย
ลุงเสมใส่กะปิเลยครับ ลุงเสมใส่กะปิเลยครับ
โอ้ สะดุ้ง โอ้ อะไรนะครับ
ลุงเสมใส่กะปิเลยครับ
อ๋อ โอเค โอเค มา พี่เปาตักมาใส่เลยครับ ค่อยๆ ค่อยๆ โอเค ใส่หมดเลยไหม มา
มันจะใช่ที่ไหน
โอ้ ไม่ใช่เหรอ อุ้ย
ใส่นิดเดียวพอ
โอเค ได้ ได้ ได้ครับ
เค็มเกินตายพอดี
เฮ้ย ร้ายกาจ เฮ้ย เด็กคนนี้ร้ายกาจเลย